ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หลายคนถามนะครับว่าสตางค์ติดตามให้หน่อยว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไปถึงไหนแล้ว ไปตามมาให้แล้วนะครับ เตรียมเคาะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ภายใน สอง สัปดาห์นี้ นายกบอกแล้วนะครับว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องเงินดิจิทัลนะครับ ไม่ได้เงียบหายไปไหน แต่ภายใน สอง สัปดาห์นี้นะครับ สตางค์คิดว่าน่าจะประมาณ เอ่อ เกือบต้นเดือนเมษายน จะมีการเคาะในเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลนะครับ เพราะว่าเขามีประชุมอีก สอง นัด เราก็น่าจะได้รู้แล้วล่ะว่าจะเริ่มโครงการนี้เมื่อไหร่นะครับ ภายใน สอง สัปดาห์นี้ นายกไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามข่าวเงินดิจิทัลต้องติดตามกันต่อไป สตางค์จะอัปเดตให้ทุกวันหากมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ และใครที่มีคำถามมากกว่านี้ คอมเมนต์มาถามได้ใต้ล่างเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ